สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่แม่ให้หยังกิน
ไข่พะโล้จ้า
มาตื่นมาตื่นเดี๋ยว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 โอ้หนีบเส้นสอยทองเด้อมือนี่ขออนุญาตคุณแม่นะครับ
จ้า
เอาอัน
ป๊าด
อย่ามาคำขึ้นเหลือเครื่องหมอนึงแม่
เอามันจังสิล่ะมันลูกหลายจ้า
จำกัด ลูกหลานเอาเติมหน้าแม่มันได้สุดเอา
ยาจะเฮ็ดคน
โอ้ยเนาะ
ไม่จะจางดิ
วันนี้คุณแม่ทำไข่พะโล้
ไข่พะโล้มี
ป๊าด
เจ้าภาพเอามาแจก
โอ้
โอ้
แม่ไม่ได้ทำไม่ได้ทำมะละกอ
มื่อนี้ไข่พะโล้จากแฟนคลับแม่นบอกค่ะแม่
จ้า
ป๊าดมื่อนี้แม่รัดมาไปค่ะ
ค่ะไม่รัดบ่ท่านได้มาบ่ท่านได้ดี
อ๋อเฮายังบ่ได้กลับขึ้นมาบ้าน
จ้า
อ๋อเขาอีแม่กันหนึ่งเรียบร้อยแล้ว
แถมก็ตื่นขึ้นมาเรื่อยๆอยู่ดอกบ่ได้ดอกค่ะ
ตอนนี้ก็หายดีแล้วพักฟื้นอยู่บ้านมื่อนี้ก็ตำมะฮุ่งคือเก่าป๊าด
ตำบักหุ่งคือเก่า
กระเทียมหอมแดงเพิ่นตั้งแต่เมื่อนศรีสะเกษนะ
อันบอก
สุดยอดเลย
ใส่ปลาร้าหลายปลาร้าแพง
บ่แพงบ่แพง
เต็มที่แล้วดิ
แม่
แพงย่างกับคุณมัน
เออ
มันเป็นข้าวปุ้นเนี่ย
วันนี้เราทำการแสดงอยู่ที่
ฟาวเฮ็ดฟาวเฮ็ดฟาวเฮ็ด
อยู่ไสกอฮือ
ตลาด
ตลาดเมืองใหม่ไอคิว
อำเภอเมือง
อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์
สุรินทร์
สุรินทร์เด้อเนาะมื้อนี้
สุรินทร์ดูข้าวปุ้น
สุรินทร์
สะออนข้าวปุ้น
ปาด
ล้างเมื่อวันนี้
อันนี้เพิ่นเอามาฝากบ่ค่ะ อันนี้แม่ซื้อมาโอ้อันนี้คือตักได้เลยบ่แม่
ตักไปให้แต่ว่าเบิ่งคนหลังก่อน
ปกติแล้วแม่รักจะเป็นผู้ตักให้ได้คันไข่พะโล้
คืออยู่แม่
เพราะว่ามันจังบ่อนมันจังอันคู่กัน แม่สิบอกว่า
แม่ให้แม่จะนั่งเฝ้าอยู่เลย
ตะเก้าแม่รัฐบอกว่าไข่สองหน่วยให้กินสามคน
เดี๋ยวแม่ตักลาดให้
แม่รัฐบอกว่าไข่สองหน่วยให้กินสามคนเด้ตะเก้าเพิ่นตักให้อาจารย์ ผู้เดียวคือตักสามหน่วย
ผู้นี้เป็นหูปนัก
โอ้ลูกฮัก ลูกฮักลูกแพงจักหน่อยพะนะว่าสิว่า วันนี้แม่ทำครัวคนเดียวบ่เพราะว่ามี
ทำกับพี่นนท์ค่ะ
กับพี่นนท์เหมือนเดิม
ทำกับพี่นนท์เหมือนเดิม
แต่ว่าวันนี้มีแฟนคลับทำไข่พะโล้มาให้
ไม่ไหวค่ะแม่คนเดียวไม่ไหวก็เอาพี่นนท์มา
เมื่อนี้เริ่มกับมาหอดซ่า <laughs> พากันแวะกินหันกินนี้โพด กินมานำทางฟาดวันนี้สถานที่ดีมากเนาะแม่
ค่ะอยู่ลานปูนค่ะ
แล้วก็แดดออกแล้วพี่น้องแดดออก
โอ้ยบ่มีฝน
บ่มีฝนท้องฟ้าแจ่มใสหุ่น
มาเลยค่ะมาเด้อผู้ใดอยาก
อากาศแจ่มใสมากเลย
หลังขั้วใจเกินร้อยเด้อค่ะ
นี่นะคะ ผู้ใดอยากเขาเอิญว่าอย่างอยากแบ่งปันน้ำใจกะได้คือกันเนาะแม่เนาะ
จ้า
เลี้ยงเกลือซอยกันลูกเต้าหลายคือหยังนี่
เต้า
<laughs> เลี้ยงเกลือซอยกัน โอ้มื้อนี้ได้กินไข่พะโล้ขอบพระคุณนะคะ ขอบคุณแฟนคลับหมอลำใจเกินร้อย
แม่น้อยที่ประเทศ
โอ้ขอบคุณคุณแม่น้อยนะคะ ค่ะค่ะ คัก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  ข้าวเหนียวก็นึ่งเรียบร้อยแล้ว
แต่ข้าวเจ้าค่ะ ข้าวเหนียว
ป๊าด มาได้เสื้อผืนงามแท้
ได้งามอยู่ค่ะ ลูกสาวซื้อมาฝาก
ลูกสาวใด
ชื่อวางใด ถูกจำชื่อบ่ได้ มันลูกหลาย
นั่นน่ะ มื้อก่อนนั่น งานมื้อก่อนเพิ่นก็ใส่เสื้อผืนนี่ล่ะ แสดงว่าเอาเสื้อมาบ่หลายแม่นบ่นี่
จ้า เอาเสื้อมา
ใส่แล้วก็ซัก ใส่แล้วก็ซัก เปลี่ยน
สามชุดสี่ชุดนี่ล่ะค่ะ อ๋อ คิดว่าจะได้กลับบ้านเร็วแล้ว
เสื้อตัวนี้อั่นซื้อมาแต่เชียงคานพุ้นเด้ ฝากแม่ตาพุ้น แต่ธันวาพุ้น กะเอา กะว่าเพิ่นสิใส่ได้พอดีซั่นเด้
อันเสื้อพวกนี้คือเสื้อน้องแนนวันญาพรค่ะ
ซื้อมาแต่เชียงคาน
เพิ่นซื้อมาฝากแม่
เสื้อสวยเด้อ
กับอ้ายคนละตัว
แม่น อันถามร้านค้าเพิ่นว่าอันอกเท่าไหร่ว่าซั่น ก็เลยว่ากะประมาณอก 38 นี่ล่ะ กะใส่แต่อกพี่น้อง บ่ได้กะใส่พุงอีแม่ <laughs> ตอนนั้นอวบกว่านี้เนาะแม่เนาะ แม่น บัดนี้อกก็พอดีอยู่แล้ว แต่ว่าหม่องพุงมันคับมันแล้ว <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวอันเอิ้นอันหมู่มากินข้าวก่อน ฝากช่องอีกแม่
จ้า จ้า ฝากได้เด้อค่ะเด้อ ฝากช่องของน้องแนน วันญาพร
ช่อง YouTube
แล้วก็ช่อง YouTube ของน้องแนนนะคะ
ของแม่แตนด้วย
แล้วก็ของแม่แตนใจเกินร้อยด้วยค่ะ ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย